สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Big Bike Project สาขาใหญ่สำนักงานเทพารักษ์นะครับ วันนี้เนี่ยเราเอา KTM Duke หกเก้าศูนย์ อาร์ นะครับมาให้ดูนะครับ ตัวนี้เนี่ยเรียกว่าเป็น Naked Motard นะครับ มันเคยได้ชื่อว่าเป็นราชาแห่งรถสูบเดียวนะครับ ซึ่งในพิกัดไม่เกิน แปดร้อยสี่สิบ แปดร้อย ซีซี เนี่ยผมก็ยังมองว่ามันก็คือราชาแห่งรถสูบเดียวอยู่ดีนะครับ ตัวนี้แรงม้าอยู่ที่ประมาณ หกสิบเก้า แรงม้านะครับ น้ำหนักตัวรถเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมเท่านั้นนะครับ ทำให้นะฮะหนึ่งแรงม้านะครับใน Duke R เนี่ยรับภาระอยู่แค่ สองจุดหนึ่งแปด กิโลกรัมเท่านั้นนะฮะ ความกว้างกระบอกสูบอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสอง มิลลิเมตรนะครับ ระยะชักนะครับ อยู่ที่ แปดสิบสี่จุดห้า นะครับ เพราะฉะนั้นแรงบิดมาในรอบต่ำแน่นอนครับผม นะฮะ เกียร์ธรรมดาตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาแบบ หก สปีดนะครับ ส่วน ระบบเบรกนะครับ คาลิเปอร์เบรกหน้านะครับ หลังเป็นของ Pibo นะครับ พร้อม เอ บี เอส นะครับ ส่วนปั๊มบนก็เป็น Pibo เช่นกันนะครับ มาส่วน ในตัวของเฟรมนะครับ ที่เราเห็นเนี่ยเป็นสีส้มจัดๆเนี่ยมันเป็น จุดขายนะครับของแบรนด์ KTM เลยนะฮะ มันมีแร่ธาตุนะฮะ เป็นส่วนผสมที่เรียกว่าโมลิบดีนัมนะครับ ผสมอยู่นะฮะ ในในเหล็กที่ตัวทำเฟรมเนี่ยนะฮะ มันทำให้เฟรมเนี่ยแข็งแรงกว่าเดิมมากมายเลยนะฮะ ล้อแม็กนะฮะ ของตัว Duke R เนี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ยางหน้านะฮะรัดด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ ครับผม ยางหลัง หนึ่งร้อยหกสิบทับหกสิบ เพราะฉะนั้น หายางง่ายแน่นอนครับผม ทีนี้มาว่าด้วยเรื่องของความสูงของตัวเบาะเนี่ย ตัวเบาะตัวนี้ค่อนข้างสูงนะฮะ อยู่ที่ประมาณ แปดสิบหกจุดห้า เซนติเมตร สูงกว่ารถตลาดนะครับ เทียบง่ายๆ เช่น ซี บี หกห้าศูนย์ เนี่ย จะสูงกว่า ซี บี หกห้าศูนย์ ประมาณ ห้า เซนติเมตรได้นะครับ แต่ว่าเนี่ยมันคือสไตล์ของรถครับผม อย่างน้องคนที่ขับขี่เนี่ย ก็สูงอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตรนะครับ ก็คล่อมได้สบายดีนะครับ ราคา ราคาขายนะครับ ของรถคันนี้นำเข้ามาโดยบริษัทคุณค่าคอร์ปอเรชั่น ตอนนั้นเนี่ยตั้งราคาไว้ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพันสองร้อย บาทนะครับ บี บี พี เนี่ยนะฮะ หรือ Big Bike Project นำรถคันนี้เข้ามาขายนะฮะ เป็นมือหนึ่งเช่นกัน ในราคาเพียง สี่แสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ น่าจะเป็นรถมือหนึ่งคันเดียวในร้านนะฮะ รถคันนี้ถ้า ถ้าคุณสนใจนะครับ ก็สามารถเป็นเจ้าของคนแรก ไม่เสีย แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบบการซื้อรถมือสองนะครับ และดอกเบี้ยนะฮะ ในกรณีจัดไฟแนนซ์เนี่ยอยู่แค่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นต่อปีครับผม ส่วนการ service นะครับ เข้ามาที่ Big Bike Project ก็ได้ หรือว่าจะไป service ที่ KTM พระรามห้าได้เลยนะครับ ค่าใช้จ่ายวันออกรถนะครับ อันแรกเลยฮะ ฟรีดาวน์ครับผม ไม่ต้องจ่ายค่าดาวน์ ไม่ต้องจ่ายค่าจดทะเบียนครับ เสียแค่ค่าทำประกันชั้นหนึ่งเท่านั้นนะครับ น่าจะอยู่ไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะ สนใจเนี่ยแวะมาดูรถได้ครับผม ตัวจริงสวยแน่นอนครับผม กับพรีเมียมแบรนด์เช่น KTM นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ แปด เจ็ด สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด นะครับ เราเปิดทำการตั้งแต่นะฮะ สิบโมงถึง สามทุ่มนะครับ แวะมาดูได้ครับผม